กล้องวงจรปิดจับภาพชายสวมเสื้อสีแดงเดินอยู่ริมถนนบริเวณทางแยกวัดใจจังหวะนั้นมีรถกระบะขับมาด้วยความเร็วพุ่งชนจากด้านหลังจนร่างกระเด็นกระแทกพื้นได้รับบาดเจ็บสาหัสและรถหลบหนีไม่ยอมจอดลงมาดูเหตุเกิดช่วงค่ำวานนี้บริเวณสี่แยกวัดใจหน้าสำนักงานเทศบาลตำบลเมยวดีอำเภอเมยวดีจังหวัดร้อยเอ็ดซึ่งเป็นเส้นทางตัดเข้าออกหมู่บ้านทราบชื่อผู้บาดเจ็บสาหัสคือนายสนธยาอายุสามสิบเจ็ดปีเป็นชาวบ้านในพื้นที่มีพลเมืองดีที่เห็นเหตุการณ์และอาสากู้ภัยเข้าช่วยเหลือพาไปส่งโรงพยาบาลสุดท้ายเสียชีวิตในเวลาต่อมาล่าสุดตำรวจอยู่ระหว่างการแกะรอยภาพจากกล้องวงจรปิดในเส้นทางที่รถกระบะขับหลบหนีพร้อมเร่งล่าตัวคนขับมาสอบสวนดำเนินคดีตามกฎหมาย